น่าจะเน่ทำมาคุยเรื่อง MV ก่อนว่าแบบอยากให้ไปเป็นพระเอก MV ให้ แล้วเราก็เลยค่อยมีโอกาสได้ไปคุยกับไอ้ไบร์ทก็ไม่เคยเล่นในบทบาทที่แบบคลั่งรักแบบเป็นแบบ boyfriend แบบความรักหนุ่มสาวมากขนาดนี้ครับผมได้เล่นก็สนุกมากขอบคุณเนเน่มากด้วยที่เชิญไป ไม่เราก็มีการขออนุญาตก่อนแล้วครับผม
อ๋อ ขอเพื่อนเหรอ
ไม่เพราะว่าตอนแรกตอนที่เรารู้ว่าเราจะต้องถ่ายแล้วพอมันถึงใกล้วันถ่ายเงี้ยเราก็มีไลน์ไปคุยก็บอกพรุ่งนี้กูขออนุญาตนะ
MV เขาคือยังไง
ดีเนเน
MV alltomyself
่ เออ
ใช่ครับผมก็ นั่นแหละ อย่างที่คนได้เห็นกัน เฉลยแล้ว
เขาปิดนานมากว่าแบบพระเอกใครนู่นนี่นั่น
หลายคนก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ก็นั่นแหละครับผมก็ ไม่รู้จะปิดทำไมเหมือนกัน
การติดต่อมาคือเนเน่ติดต่อหรือว่า
เขาให้คนข้างๆเออ
เพื่อนเราติดต่อมา
ผมขอนึกก่อนนะครับตอนนั้น น่าจะเน่นะน่าจะเน่ทักมาก่อนน่าจะเน่ทักมาคุยเรื่อง MV ก่อนว่าแบบอยากให้ไปเป็นพระเอก MV ให้ แล้วเราก็เลยค่อยมีโอกาสได้ไปคุยกับไอ้ไบร์ทเรียกว่าเดี๋ยวไปเล่น MV ให้
อ๋อแสดงว่าเพื่อนเราก็มีส่วนรับรู้
ใช่ครับผม
แล้วตอนที่คุยกับไบร์ทเราได้ถามอะไรยังไงหรือว่าคุยยังไง
ก็แค่บอกว่ามึงรู้ปะเนี่ยเดี๋ยวกูต้องเล่น MV ให้แน่
แล้วเขาว่า
กูบอกรอชมรอชม
เออ
แล้วเรามีถามไหมว่าทำไม
มันไม่เล่นเอง
มึงไม่เล่นเอง
เออเออ
อ๋อไม่ได้สนิทกันขนาดนี้หรอ
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออถามเขาไหมว่าทำไมเขาไม่เล่นเองหรือยังไง
เอาไม่ได้ถามครับผมก็เห็นว่าเนเน่เลือกเราก็โอเคได้
อ๋อ
แล้วตอนที่คุยกับเน่เขาให้ concept ยังไงว่าทำไมต้องเป็นกราฟต้องมาเลือกกราฟ
เนเน่เขาอาจจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวเราครับเขาอาจจะอยากเห็นอะไรมุมใหม่ๆและกันมุมใหม่ๆอะไรหลายๆอย่างในตัวเราเพราะมุมที่ผมได้เจอกับเน่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมุมแบบ boy เฮฮาครับผมเขาคงอยากเห็นมุม boy เนี้ยความเป็น boyfriend ตรงเนี้ย มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นเขาเลยเอาผมไปเล่นด้วย
เพราะอย่างใน MV คือเราต้องเล่นเป็นแบบ
ใช่แล้วผมก็ไม่เคยเล่นในบทบาทที่แบบคลั่งรักแบบเป็นแบบ boyfriend แบบความรักหนุ่มสาวมากขนาดนี้ครับผมได้เล่นก็สนุกมากขอบคุณเนเน่มากด้วยที่เชิญไป
ไม่แล้วเราบอกเพื่อนเราไหมอะว่าเราต้องเล่นเป็นแฟนเน
ข้างรักอ่ะ
อ๋อบอกครับมันก็บอกว่างานเป็นงานเพื่อน
เน่
หรือต้องถามเพื่อนไหมว่า
ข้างรักแบบไหน
งานเป็นงานเพื่อน
แล้วพอพูดงี้เรายังไงบ้างเรา
ไปถาม
ได้แค่ไหน
เออ
เรา
หรือเขาแจ้งให้ทราบว่านี่คือ limit นะ
ไม่เราก็มีการขออนุญาตก่อนแล้วครับผม
อ๋อ ขอเพื่อนเหรอ
ไม่เพราะว่าตอนแรกตอนที่เรารู้ว่าเราจะต้องถ่ายแล้วพอมันถึงใกล้วันถ่ายเงี้ยเราก็มีไลน์ไปคุยก็บอกพรุ่งนี้กูขออนุญาตนะ
เออ
อะไรอย่างงี้
ทำไมเราต้องขออนุญาต
และกราฟคิดออกไหม
อะไรนะ
ทำไมเราต้องขออนุญาต
ไม่เพราะเราต้องไปสวมบทบาทเป็นแฟนเขาไงครับผมแล้วคือ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรการกระทำระหว่างคนธรรมดากับแฟนเงี้ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันเลย
เราได้ปรึกษาเขาไหมล่ะ
แล้วมีถามเขาไหมว่าการเป็นแฟนเขาต้องทำยังไง
อะไรนะ
เออ
ไม่ครับผม
เอ้ย
อ๋ออันนี้เราไปเล่นเป็นตัวเองครับ
อ๋อ
แล้วพอเขารู้ว่าเราต้องเล่นอย่างนี้เขาตามไปให้กำลังใจเราไหมหรือว่าเขาตามไปให้กำลังใจใครพร้อมไหมอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
ไม่ก็แค่มีสู้ๆ
เอาแค่นั้นเลย
แค่นั้นก็ตามสไตล์อยู่แล้วครับผมเด็กผู้ชาย boy ๆครับ
แต่ทำไมกัฟถึงต้องเลือกบอกว่าเออต้องแจ้งไบร์ทก่อนว่าเออเราจะไปเล่น
ไม่ก็คือเราเกรงใจไงครับผมคือด้วยความที่ถ้าพูดจริงๆเขาก็เป็นแฟนกัน
อุ้ยเขาไม่ไปกันเหรอ
ว้าย
เนี่ย
มาแล้ว
ผมเลยไม่อยากพูดอะไรเยอะไงครับ
เขาบอกแล้วเขาบอกแล้ว
ไม่ใช่เขาบอกแล้วว่าเขาเป็นแฟนกัน
นั่นแหละ นั่นแหละครับผมแล้วคือเหมือนกับว่าพอเราทราบว่าเขาเป็นแฟนกันเนี่ยการที่เราจะไปเล่นมันก็
เออเออ
เลยมีความรู้สึกนิดนึงเราก็เลยรู้สึกว่าเราท้าไปขออนุญาตกันดีกว่าเพื่อความสบายใจของตัวเราแล้วก็เพื่อความสบายใจของตัวเขาด้วย
อ่า
อ่ะแล้วตอนที่ถ่ายทำเขาไปที่กองไหมหรือว่า
ไม่ได้ไปครับ
เอานึกว่าไปเฝ้า
ไม่ได้ไปแต่ก็มีส่งข้อความสู้ๆอะไรอย่างนี้
เออ
แล้วเขาได้ดู
แล้วเขาว่าไง
เออ
อะไรนะ
เอ็นวีว่าไง
ยังไงบ้างข้างรักไม่เข้าเขาหรือเปล่า
ไม่น่าเท่าครับ
ยังไงยังไงมันไม่เข้า
ไม่รู้อะไรเลยผมไม่รู้อะไรเลย
เราไปรู้เห็นอะไรทำไมเราถึงบอกว่าไม่เท่า
ผมไม่รู้อะไรเลยครับ
แอะเหงื่อตกแล้ว
กราฟถ้ากราฟไม่เลิกรักพี่ว่ามันยังอยู่แต่ตอนเนี้ย
เรา เลิก
มันดูเลิกลากอะกราฟ
เออ
เราสัมเรื่องของเราไป
กับเหงื่อแตกว่า
รับเงินแต่เออ
เออ เนี่ย
เนี่ย
พิรุธเต็มเต็มเลย
เสียการ
อ่ะพอ
นั่นแหละครับ
เขาเห็นในตัวเนื้อ MV แล้วเขาให้ความคิดเห็นยังไงบ้างถามว่าเพื่อนเป็นยังไงบ้างวะเล่นเออ
ก็มีคุยก็แค่ตอนถ่ายทำอะไรแค่นี้ก็มีถ่ายรูปเซลฟี่ส่งไปให้ดูแค่นั้น
อ่า แล้วมีคุยกับเนเน่ไหมว่าต้องข้างรักแบบไหนถึงจะดูเหมือนจริง
ข้างรักแบบไหนเหรอ เน่เน่บีบมาแค่ว่า ทำอะไรก็ได้ที่คนปกติเขาทำ
เอา
ที่คนรักปกติเขาทำอะไรอย่างเงี้ย
คนปกติเขาทำกัน
จริงเหรอ
คือเนเน่เขาอยากให้มันมีความ real ใน MV แล้วกันคือเขาไม่ได้อยากให้มันมีความเป็นละครหรือความเป็นซีรีส์มากแบบที่มันอาจจะมีการแบบ
แสดงแบบ
บางจังหวะที่มันอาจจะไม่ได้ real มากอะไรอย่างเงี้ยคือเนเน่ไม่อยากได้ตรงนั้นเราก็แค่แบบใส่ความ real ใส่ความเป็นตัวเองใส่ในสิ่งที่ เราทำในชีวิตประจำวันแล้วกัน
แปลว่าจริงๆไอใน MV คือเป็นความคลั่งรักของเราไม่ใช่ความคลั่งรักในแบบที่เน่เขาไอ้นี่
ก็ใช่ครับเพราะว่าเนเน่เขาก็ไม่ได้อยากให้เราสูญเสียความเป็นตัวเองด้วยเนเน่ก็อยากจะให้เราเนี่ยถ่ายทอดบทบาทตรงเนี้ยด้วยความที่ออกมาเป็นตัวของตัวเองด้วยแล้วก็สามารถอินไปกับบทบาทคนอื่นสามารถอินไปได้ด้วย
พี่ถามจริงๆตอนถ่ายทำเก่งไหม มองหน้าเนเน่แล้วเหมือนมีหน้าใครซ้อนมาหรือว่ายังไง
เก่งไหมเหรอ ไม่นะเพราะว่าก่อนถ่ายเราก็มีเหมือนมาเวิร์กช็อปกันแป๊บหนึ่งก่อนด้วยครับผมเหมือนเป็นการละลายพฤติกรรมเพิ่มไปในตัวมันก็เลย ทำงานนะครับมันก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก
เดี๋ยวนะแต่ความสนิทของกัฟกับเนเน่คือมันในระดับไหน
ก็เพื่อนแบบ
คือเราสนิทกันอยู่แล้วคุ้นเคยอยู่แล้วไหมคะหรือว่ายังไง
คือยังไง ก็มารู้จักตอนที่หลังจากเขารู้จักกับเพื่อนผมเนี่ยแหละครับผมใช
แล้วพอเรารู้จักนี้เราได้กินเค้กทุเรียนเขาไหมครับ
่
ได้กินมาเค้กในตำนานเลยนะ
ได้กินแค่ วันนู้นนะวันที่เขาเอาเค้กไป happy birthday เพื่อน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 ๆ
เออ
ผมก็ได้อานิสงส์กินไปด้วยในวันนั้นแค่นั้น
คือเอาไป birthday เพื่อนเรา
เอาวันนั้นเป็นวันเกิดอูกับก้อน สองคนเป็นเพื่อนในแก๊งครับผมแล้วเหมือน เนเน่ก็เอาเค้กไป happy birthday ด้วยเราก็ได้อานิสงส์จากวันนั้นในการกินเค้กด้วย
ชอบตรงที่ใช้คำว่าอานิสงส์
การเป็นพระเอก MV ของเราไม่มีสิทธิพิเศษในการได้เค้กหรอ
เอาไม่ <laughs> ต่อคิวเหมือนกันต่อคิวเหมือนทุกคน
ต่อคิว
อ้าวอยู่เหมือนกัน
เราเป็นพระเอก MV เรายังต้องต่อคิวเลยเหรอแต่นั่นเขาได้ก่อนเลยนะ
ต่อคิวทุกคน ครับผมอันนั้นเขาได้สิทธิพิเศษเราเลยใช้คำว่าเราได้อานิสงส์ไงครับ
อ๋อ
ได้อานิสงส์จากวันนั้นมา
มีอะไรจะฝากเนเน่ไหมว่าเราก็อยากจะชิมเป็นชิ้นเป็นอันบ้างอย่างเงี้ย
ก็ดีครับทำต่อไปปังๆครับเค้กๆปังๆยิ่งต่อไป ว่างๆถ้าได้คิวเมื่อไหร่จะไปอุดหนุน